สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมของดีอีก 4 คันสุดท้ายที่เป็นราคาพิเศษครับ เพื่อนๆครับนี่คือเจ้าตัว Toyota Hilux Revo 2.4 Prerunner ออโต้ 4 ประตูยกสูงครับเพื่อนๆครับ ปี 21 ราคาจาก 759,000 บาท เหลือแค่ 699 ครับเพื่อนๆครับ 699,000 บาท 4 คันสุดท้าย 4 คันสุดท้าย ใครอยากได้โทรมาด่วนๆในคลิปนี้ป่ะผมพาไปดูคันแรกเลย คันแรกนะครับทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ คันนี้ปรับสภาพสีมาให้แล้ว สวยงาม สวยๆ นี่รถเดิมๆรถที่นี่ไม่ต้องอธิบายขยายความเยอะนะครับ เพราะรถมันเดิมจริงเป็นรถเกรด A นะเพื่อนนะ เนี่ยแผ่นเพจสวยๆนะครับ นี่เครื่องยนต์แน่นๆ ใช้ยาวๆนะครับ หลายๆท่านเอาไปใช้บอกเลยว่าเป็นรถที่สวยและขับดีมากๆ ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงนะครับเพื่อนนะ ผมบอกเลยโคตรสวย อ่ะไปดูเลขไมล์คันนี้ อันนี้ปรับสภาพมาแล้วนะครับ ภาพสีเก็บงานมาให้แล้ว เพื่อนๆก็สามารถที่จะ booking หรือจองเข้ามานะครับ แล้วก็ ขัดเคลือบสีส่งมาไว้เลยนี่เลขไมล์อยู่ที่ 74,944 กิโลเมตรที่ใช้ไป สวยๆ เพื่อนๆดู ไม่อยากนี่แหละครับเพื่อนครับ รถเกรด A นะครับ ก็จอเป็น touch screen นะครับ เป็น touch screen นะครับ หน้าจอ 10 นิ้ว น่าจะ 10 นิ้วนะเพื่อนนะ กุญแจได้มา 2 ชุดนะครับ 2 ชุด เอกสารมาดูปีกันปี 21 นะครับ แท้ๆ 2.4 150 ม้า ภายในเป็นเบาะหนัง สีดำตะเข็บขาว นี่ สวยๆนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ มาดูด้านหลัง นี่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ กว้างขวาง สวยมากกันเพื่อน แอร์หลังพร้อมนะครับ นี่ค่าหลังคายังสวยๆอยู่เลย อันนี้คือเหลือแค่ปรับสภาพภายในห้องเครื่อง แล้วก็ฟอกเบาะให้นะเพื่อนนะ แล้วก็ขัดเคลือบสีอ่ะยางเป็น 265 60 R18 นะ คันนี้ยางปี 23 ครับเพื่อนนี่ 23 นะ ถ้าสีสวยๆ นี่เบามากขนาดยังไม่ได้ทำอะไรนะเพื่อนนี่สวยๆเลยนะครับ อ่ะดู liner นี่ liner ก่อนส่งมอบผมทำความสะอาดอีกนะลองวงลองแว็กให้สวยงามเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง คันแรกก็โดนแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ คันนี้เลขไมล์70,000กว่ากิโลใครอยากได้โทรมาเลย โอเค ไปคันที่2กันเลย คันที่2อันนี้เป็นกลุ่มที่ปรับสภาพ ปรับราคาลงนะครับ ปรับราคาลงเพราะอยากขาย เอาง่ายๆคือไม่อยากเอาไปลานประมูลนั่นแหละ ให้เพื่อนๆได้ซื้อได้เลยอ่ะ ทะเบียนนี้นะคันที่2ครับ ดูโครงสร้าง ไม่ต้องห่วงครับพวกนี้ คือ มันรถคับไปแล้ว เดินนิ่งๆเงียบๆใช้งานต่อยาวๆนะครับ ดูพงดูเพจ น็อตเนิร์ด นี่ หัวใจหลัก สวยมากเพื่อนๆปี21นะ ปี21นะมาดูคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์เท่าไหร่ นี่เบาะสวยๆเลยครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 80,275 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับถูกชะตา ทะเบียนคันไหนเลขไมล์คันไหนนะครับก็ ส่งคลิกผมมาได้เลยนะครับนี่ กุญแจ2ชุด กุญแจ2ชุด โอ้สวยมาก นี่ สวยๆเลยเพื่อน เอาไปใช้กันครับ ซื้อสดไม่มีแวตอย่างที่ผมแจ้งนะเพื่อนนะ ซื้อสดไม่มีแวต มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 5,000 บาทก็คือค่าโอนนั่นเองนะครับ liner สวยๆว้าวมาก นี่คันนี้ ดูเอกสารหน่อยมีเอกสารอยู่หน้ารถอยู่คันนี้ นี่คันที่2นะคันนี้นะปี21นั้นเพื่อนนะ เครื่อง 2003ใส่ข้อเครื่อง 2.4 150 ม้า สวยๆส่วน คันนี้ก่อนสีดำคันนี้พอดีผมหากุญแจไม่เจอได้เพื่อนนะ เลขไมล์อยู่ 80,000 กว่ากิโลในระบบนะครับก็คือสามารถซื้อได้เช่นกันนะคันนี้สวยเหมือนกัน พอดีเปิดรถไม่ได้อ่ะไปดูคันที่4กัน มีคันเดียวเลยเหลือคันเดียว สีขาว ใครเอาผมอันนี้คือลอกสติกเกอร์ให้นะครับก็คือคันนี้มีแคลรี่บอยมาพร้อม ไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยรถเดิมๆนี่น็อต ว้าวมากคานเดิมๆนะครับ เดิมๆเพจสีสวย เครื่องยนต์แน่นๆฟิตๆว้าวมาก ไปดูเลขไมล์กันเลยคันนี้ ดูเลขไมล์กันครับคันนี้จะเลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 90,438 กิโลเมตรที่ใช้ไปสีขาวมีคันเดียวนะครับ แล้วก็เป็นทรงมีแคลรี่บอยมาพร้อม กุญแจได้มา2ชุดนะครับจอทัชสกรีน ปี21นะครับคันนี้ไมล์ 90,000 กว่ากิโล 90,400 ใครอยากได้คันนี้ก็เช่นกันครับโทรมาเลย นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เพราะรถมาจากหน่วยงานนะครับ นี่รถพอมีราคาปรับลงโปรโมชั่นปุ๊บผมรีบ จับมือถือมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมก่อนเลย นี่ครับ ยางก็ คันสีขาวนะยางปี22เนี่ย22สวยๆ แคลรี่บอยทรงหัวเก๋งแล้วก็มีตะแกรงนะครับ ตะแกรง บรรทุกของด้านบนนะครับได้อีกนะครับนี่ มีคันเดียวเลยครับ มีคันเดียวเลย จาก20คันนะ4คันสุดท้ายราคาพิเศษครับ โอกาสของเพื่อนๆแล้วนะครับที่อยากได้รถ4ประตูยกสูงออโต้ไปใช้งานกัน ยิ่งหน้าฝนหรือเมืองไทยเราเป็นเมืองน้ำเมืองฝนก็เอาไปลุยน้ำลุยสวน ได้เลยเพื่อนเอ๋ย ซื้อครั้งเดียวใช้ยาวๆสวยมากครับนี่คืออีก หนึ่งกลุ่มที่ปรับราคาพิเศษให้และมีแค่4คัน เพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับหรือว่ามีญาติกาที่มีโย่งมีญาติมีเพื่อนอยากได้รถ4ประตูออโต้ก็แนะนำกันไปส่งคลิปกันไป มีอยู่4คันสวยๆเลือกเอาครับว่าจะเอาคันสีขาวหรือสีดำ สวยทั้งหมดเลยนะครับเป็นรถราคา จากราคา 750,000 เหลือแค่699นะ699ผมแนะนำเลยซื้อได้ซื้อนะครับเพื่อนครับเพราะว่า ราคาลงมา 50,000 ว้าวมาก นี่เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ฝากไว้เพื่อนสำหรับ4ประตูยกสูงออโต้ปี 21 สวยๆแบบนี้ไม่ถึงแสน ใครอยากได้รีบโทรมา วิดีโอ เบอร์โทรติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปอยู่แล้วนะครับแล้วคลิปนี้ก็อยู่ใต้วิดีโอเหมือนกันแล้วก็ อยากได้รูปเพิ่มเติมหรือข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักลิงก์ไลน์ซึ่งผมปักไว้อยู่ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้เช่นกันโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ